อ๋อ สวัสดีครับ เดินดูสวนทุเรียน ใช่ ถ้าถ้า ถ้าใจไม่รักโอ้ทำไม่ได้หรอก พวกเกษตรอะเนาะ ใช่ต้องรักต้องปลูกแล้วก็ต้องดูแล ก็อยู่ที่เขา ต้นกล้าเราอะซื้อมา เก้าปีไกลมากเลย ครับ สวนแกสวยมากเลย แต่ยังเพิ่มอีกได้เยอะเลยนะเนี่ย โอ้เพิ่มแล้ว เพิ่มแล้วแต่ยังไม่โต โอ้อันนี้กี่ปีห้าปี
ไม่ที่เขาแก้ปัญหา มันไม่เกิดยอดมันจะแตกยอดมันจะมันจะ
ใช่
มันจะลูก
อืม
ส่วนใหญ่ถ้ามันมันมันจะไปเรื่อยไปเรื่อย
อันนี้ออกข้างล่างเนาะ ข้างบนไม่ค่อย สวนเยอะมากเลย <laughs> ยาก ได้ยินคนจันทบุรีบอกตอนนั้น เขาบอกว่าทำยาก เหมือนเลี้ยงลูกอ่อนอ่ะ ใช่ ใช่ ใช่ระยองเริ่ม นั่นละ ลุงกล้วยอะไรเนี่ย นี่เหรอ ไม่มันมันทีใช่ อืม ใช่ อืม ตรงนี้สวยมากเลย มะนาวดกมาก <laughs> ผมปลูกไว้อยู่บ้านสองต้นดกอย่างนี้แหละ หน้าวัดป่าเขาล้อมอะ ไม่ไม่ไม่ผมยังไม่มีสวน ผม อ๋อ ผมซื้อที่ไว้ตรงสะพานน่ะ ที่ทำบ้านซื้อไว้ แต่บ้านแฟนอยู่เนี่ยอยู่เกาะลอย ครับ แกไม่เอาลูก ไม่ลูกเลยแกเอาออกหมด เพราะว่าต้นยังไม่สมบูรณ์ สวนแกสวยมาก
ผมว่ามาเที่ยวนะเดี๋ยวนี้ไอเนี่ยหน้าลูกแกล่ะ
ครับ ครับโอ้ผมมาบ้านทุกอาทิตย์อยู่
เออมาลองลองชิมดู
ครับ แต่แฟนชอบกินมากเลยเดี๋ยวพาแฟนมา วันนั้นแฟนก็ ปีที่แล้วบอกให้แวะซื้อนี่ไม่กล้าถามเขา เราซื้อลูกสองลูกเนาะ เราไม่ได้ซื้อไปขายนะ แต่แฟนอยากกิน
รถนี่เข้าวัดบ่อยผมจำยี่ห้อได้
ใช่ใช่มาให้อาหารลิงบ่อย